ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ ต้นทุเรียนที่อยู่ข้างหน้านี้เป็นพันธุ์หมอนทองอายุเข้าปีที่ห้าครับ เมื่อเช้าเราได้ดำเนินการแต่งกิ่งแขนงออกมาส่วนหนึ่งนะครับ เราแต่งไม่เยอะนะครับ สำหรับข้อสังเกตของเราก็คือช่วงใดบ้างที่เราจะเริ่มตัดสินใจในการแต่งแขนง วิธีการสังเกตของเราก็คือหนึ่งแหละเขากำลังแตกยอดอ่อนออกมาแบบนี้นะครับ เราก็เริ่มทำการแต่งกิ่งแขนงได้เลย วิธีการที่สองก็คือเราจะสังเกตที่ใบแขนงที่อยู่ด้านในนะครับ เขามีลักษณะใบแก่เขียวเข้มแบบนี้แล้วนะครับ เราก็จะเริ่มทำการแต่งสำหรับต้นนี้นะครับ เราทำการแต่งเมื่อเช้านี่ครับ คือร่องรอยของการตัดแต่งกิ่งแขนง การตัดแต่งกิ่งแขนงนั้นรอยตัดเราก็จะตัดในลักษณะชิดแบบนี้นะครับ แต่ว่าไม่ชิดมากนะครับ เอาพอประมาณนะครับ แล้วก็การตัดแต่งกิ่งครั้งนี้เราก็ทำการแต่งพอพอให้มันเกิดความโล่งนะครับ เพราะว่าจะเข้าสู่ฤดูฝนแล้ว การที่ทำต้นให้เขาโล่ง ทำให้ใบของเขาส่วนใหญ่เขาได้รับแสงแดดนั้นจะเป็นการช่วย ยับยั้งเรื่องของเชื้อรานะครับ โดยเฉพาะเชื้อราที่อยู่ตรงไหนใบแขนงเขารกรุงรังจนเกินไป เราตัดให้โล่งแบบนี้ แดดเข้าลมเข้านะครับ ก็จะช่วยบรรเทาเรื่องของการที่จะ ไม่ให้เชื้อราไฟทอปธอราเขาระบาด เร็วจนเกินไปนั่นเอง ซึ่งปกติแล้วนะครับ เชื้อไฟทอปธอรานั้นเขาจะระบาดในช่วงฤดูฝนเป็นส่วนใหญ่ ประการต่อมาครับ เราก็เอาขี้เถ้ามาใส่ตรงโคนต้นเนี่ย เราใส่สองถ้วยนะครับ เราเอาใส่เข้าไป เพราะว่าขี้เถ้านั้นจะช่วยในแง่ของไม่ให้ดินตรงนี้เป็นกรดนะครับ เข้าสู่ฤดูฝน ถ้าดินตรงนี้ไม่เป็นกรดนะครับ โอกาสที่จะเน่าคอดินหรือโคนเน่านั้นก็จะน้อยลง เพราะว่า เป็นการปรับสภาพดินให้เป็นไปตามธรรมชาตินั่นเอง ปีนี้ต้นนี้ยังไม่ออกดอกนะครับ เราก็จะมุ่งในการบำรุงให้เขาเจริญเติบโตเต็มที่ ในการที่จะออกดอกในอีก เจ็ดแปด เดือนข้างหน้านะครับ เป้าหมายของเราก็คือประมาณเดือนธันวาคมปีหกแปดต้นนี้น่าจะเอาดอก สำหรับปีนี้เขาออกดอกมาเพียงสองพวงนะครับ เราปล่อยไว้ในที่สุดพอเขาบานเป็นหางแย้เจอฝนตกเขาก็สลัดของเขาไปเองธรรมชาติ ชี้ให้เราเห็นว่าต้นเขายังไม่พร้อมนะครับ ในการที่จะเลี้ยงดอกเลี้ยงผล เราก็ตั้งใจสะสมนะครับ ท่านท่านใดจะใส่ปุ๋ยเม็ดปุ๋ยวิทยาศาสตร์ปุ๋ยอะไรนี่ท่านใส่ไปได้เลยนะครับ ช่วงนี้ฝนตกมาแล้วเป็นสภาพที่เหมาะสมในการที่จะ เลี้ยงต้นทุเรียนของเราให้เจริญเติบโตเอาดอกกันในฤดูกาลที่จะถึงนี้นะครับโอเคนะครับคลิปนี้เจอกันเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ